เพิ่มแรงดันสายยางง่ายๆด้วยสิ่งนี้เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ สวัสดีครับผมปุ้ยมิสเตอร์ปุ้ยนะครับขวดน้ำที่เราใช้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่บ้านผมส่วนใหญ่ก็จะเก็บคัดแยกไว้นะครับเพื่อขายนะครับนอกจากขายแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ยังสามารถที่นำมาประยุกต์ใช้หรือว่า diy นะครับให้เกิดประโยชน์ได้อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนกันครับผมก็จะมา diy นะครับหัวฉีดน้ำเพิ่มแรงดันให้สายยางนะครับด้วยขวดน้ำอัดลมเหลือใช้ให้เพื่อนๆนะครับดูเป็นแนวทางกัน วิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาใช้ นี่นะครับเพื่อนๆขวดน้ำอัดลมแล้วก็ฝานะครับของน้ำอัดลมก็ถอดมานะครับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นเศษท่อ PVC นะครับผมที่เราตัดเหลือเศษนะครับผมเป็นท่อขนาดครึ่งนิ้วนะครับครับเพื่อนๆเราเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำครบแล้วเดี๋ยวต่อไปมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับซึ่งวิธีทำง่ายมากนะครับเพื่อนๆมาดูกันครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดคอขวดตรงนี้ออกนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้ก็เอาไปขายต่อนะครับผมเราก็จะได้คอขวดตรงนี้มานะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเพื่อความสวยงามขัดกระดาษทรายนิดนึงนะครับ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับให้นำท่อ PVC นะครับมาสวมเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดลงไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับต่อไปเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับฝาที่เราเตรียมไว้นะครับ 3-4 ฝาแล้วแต่เลยนะครับวันนี้ผมก็จะใช้ประมาณ3ฝาพอนะครับก็จะมีตัวฉีดนะครับฝักบัวนะครับเป็นฝักบัวไว้สำหรับรดต้นไม้นะครับผมแล้วก็เป็นอีกอันนึงผมจะทำแบบให้มันคล้ายๆกับหัวฉีดเป็นแบนๆนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับต่อไปก็มาดูขั้นตอนการเจาะนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้ก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับในการเจาะก็คืออาจจะใช้เหล็กนะครับลนไฟหรือว่าเหล็กแหลมจิ้มเลยก็ได้นะครับมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับเพื่อนๆในที่นี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเครื่องเจียร์ไร้สายเจาะนะครับเพื่อนๆ อันแรกนะครับผมก็จะเจาะแค่นี้นะครับเพื่อนๆเพื่ออะไรครับเพื่อจะใช้ไว้สำหรับฉีดนะครับอันนี้จะเล็กหน่อยแต่ตัวฝักบัวก็ใช้อันนี้เจาะได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็ทำไว้นะครับหลายขนาดอันนี้ฝักบัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับนี่นะครับเพื่อนๆผมจะทำให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงมืออันนี้จริงเนี่ยครับเรามีเหล็กแหลมเราก็ใช้เหล็กแหลมก็ได้นะครับนี่ผมจะใช้สว่านปั่นเข้าไป นะครับ นี่ฮะจะลองไว้แบบนี้ดูนะครับเผื่อมันจะเป็นเกลียวออกมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับลองทำดูก่อนนะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับมีนี่อันนี้เล็กใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีหัวแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นฝักบัวอีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายที่ผมบอกว่าจะทดลองทำเหมือนตัวที่เขาฉีดแบนๆนะครับโดยใช้นี่นะครับเพื่อนๆซิลนะครับลองใช้ซิลนะครับมาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้นะครับหัวแบบต่างๆมานะครับ4แบบแล้วนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ diy เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับผมว่าจะได้ผลอย่างไรบ้างนะครับกับแบบต่างๆนะครับติดตามชมพร้อมกันครับครับก็มาดูก่อนนะครับว่าแรงดันสายยางเดิมนี่นะครับเพื่อนๆเปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดเราต้องการให้แรงเราต้องบีบนะครับบีบนานๆก็เมื่อยมือเหมือนกันนะเพื่อนๆมาลองดูตัวนี้นะครับที่ทำกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับว่าจะแรงและไกลขนาดไหนเริ่มจากหัวไหนดีก่อนนะครับนี่นะครับหัวฉีดก่อนเลยครับรูเดียวเล็กๆนะครับ มาดูกันนะครับเปิดแล้วนะครับ นู่นนะครับดูพุ่งไปถึงนู่นเลยนะครับ ดูความแรงนะครับ ดูครับเพื่อนๆนี่ฉีด นี่ครับ หัวแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวต่อไปนะครับ น้ำจะออกมาแบบไหนนะครับ เปิดครับ ดูน้ำนะครับ พุ่งไกลนะครับแล้วก็ออกมาเหมือนเป็นแบบกระจายตัวนะครับ อันนี้ปิดแล้วนะครับแต่ว่าแรงดันก็ยังอยู่น้ำยังไหลนะครับ ต่อไปเรามาลองหัวฝักบัวนะครับเพื่อนๆไว้สำหรับงานรดต้นไม้นะครับรูอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับเพื่อนๆลองดู <laughs> นี่ครับฝักบัวไว้เวลาเรารดน้ำต้นไม้นะครับถ้าต้องการให้มันเป็นฝอยเยอะกว่านี้เพื่อนๆก็เจาะรูเล็กๆนะครับแล้วก็หลายๆรูเอานะครับไว้รดน้ำต้นไม้ได้หัวสุดท้ายนะครับเพื่อนๆหัวหนึ่งนะครับที่ผมทำไว้ก็คือหัวนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะรูแบนๆนะครับผมมาดูกันนี่นะครับผมจะลองล้างรถนะครับเปิดนะครับ นี่น้ำฉีดออกมา จะเป็นลักษณะ แบนๆแบบนี้เราก็ไว้ล้างรถได้เลยนะครับ ปิดน้ำแล้วน้ำจะค่อยๆลดแรงดันลงเรื่อยๆนะครับ ล้างรถก็จะใช้หัวนี้แล้วก็หัวกลมนี่นะครับอันนี้จะแรงหน่อยจะฉีดคราบพวกโคลนพวกอะไรออกนะครับ อันนี้แรงเลยครับดูนู่นพุ่งข้ามกำแพงไปเลยนะครับ นู่นนะครับ ข้ามกำแพง ความแรงนะครับฉีดล้างมุ้งลวดก็ได้นะครับเนี่ย ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการ diy หัวฉีดน้ำนะครับเพื่อเพิ่มแรงดันให้สายยางนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้หรือปรับปรุงนะครับถ้าใครต้องการความสะดวกมากขึ้นนะครับก็สามารถเพิ่มบอลวาล์วนะครับได้นะครับเผื่อเวลาเราสายยางยาวๆแบบนี้นะครับเราเดินไปฉีดเราก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าหัวฉีดของเราพังนะครับผมเราก็สามารถไปถอดฝามาเปลี่ยนได้เลยนะครับซึ่งไม่เหมือนกับหัวฉีดที่มีขายตามท้องตลาดนะครับคือถ้ามันเสียนะครับถ้าซ่อมไม่ได้เราก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดมันเสียนะครับหรือว่ามันหายนะครับไม่ยากครับเพื่อนๆเราก็แค่ไปถอดมาจากที่เขาทิ้งแล้วนะครับเราก็มาทำ diy ของเราใช้เองนะครับเป็นการประหยัดตังค์นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิป diy อื่นๆได้ตรง playlist ตรงนี้นะครับผมหรือว่าคลิปอื่นๆได้ที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามตรงโลโก้กลมๆนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ